สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย อาอิตาลีเกมที่ สิบห้า ประจำเช้าวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าเอมโปลีเปิดบ้านเอาชนะเครโมเนเซ่ไป สองศูนย์ วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากนิโคโล คัมไบกี้ แล้วก็ฟาเบียโน พาลีซี นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดของทั้งสองทีมเนี่ย เอมโปลีขยับมาอยู่ที่ สิบสอง หลังจากเก็บเพิ่มเป็น สิบเจ็ด คะแนน ส่วนเครโมเนเซ่ยังอยู่ในโซนตกชั้นครับ อันดับที่ สิบแปด มี เจ็ด คะแนนเหมือนเดิม ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นวิกเตอร์โอชิมเฮนที่ซัดไป แปด ประตู เลยเดี๋ยวเราส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ ค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกาก็จะมีนาโปลีเปิดบ้านเจออูดิเนเซ่ ซามโดเรียพบเลเช่ แล้วก็โบโลญญาเจอกับซาสซูโอโล วันอาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกามีอตาลันตาเปิดบ้านเจออินเตอร์ มอนซาพบซาแลนิตาน่า โรม่าจะพบกับโตริโน เวโรนาเจอกับสเปเซีย เอซีมิลานเปิดบ้านเจอฟิเรนติน่า แล้วก็ปิดท้ายด้วยคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างยูเวนตุสพบกับลาซิโอ